สวัสดีครับผมมันพินกับ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับตอนนี้ก็ เช้ามาครับที่ยอดเขาพะเนินทุ่ง นะครับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน นะครับบรรยากาศเต็นท์ที่นอนกัน เมื่อคืนฝนตกหนักครับตอนตีสี่ ตีสามนะฮะตีสามต่อถึงตีสี่ ก็เช้านี้เลยชุ่มฉ่ำเป็นพิเศษ แล้วก็เต็นท์ผมน้ำท่วมด้วยเมื่อคืนฮะก็เลยต้อง อพยพออกจากเต็นท์ไปนอนศาลา อันนี้บรรยากาศยามเช้าครับ หมอก จริงๆหมอกเข้ามารอบข้างแล้วครับ นะครับ บรรยากาศนอนเต็นท์ ฮะก็สดชื่นอีกแบบนะครับ แต่ถ้าเลือกเต็นท์ใหม่ๆเต็นท์ดีๆเนี่ย รับรองสบายมากครับไม่กลัวฝน แต่พอดีผม เต็นท์ที่นอนมันเป็นเต็นท์เก่านิดหนึ่งก็เลย ไม่รอดจากฝนนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านพักนะครับบ้านพะเนินทุ่งสองนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเต็นท์หลากหลายแบบที่มากางนอนกันนะครับ ตรงนู้นเนี่ยเป็นทะเลหมอกนะครับ มันไม่ใช่ทะเลหมอกแล้วก็หมอกมาปกคลุมหมดนะฮะ ด้านนู้นนะครับ นะครับหมอกเต็มไปหมดครับ ที่ยอดเขาพะเนินทุ่งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ บรรยากาศ จุดกลางเต็นท์ตอนเช้าครับที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับเพชรบุรี ก็ ตื่นเช้าขึ้นมานะครับเตรียมไปดู วิวทะเลหมอกที่จุดชมวิวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วบริเวณนี้ตอนนี้เนี่ยก็มี หมอกขึ้นมาเต็มนะครับรอบข้าง ที่เพชรบุรีเนี่ย น่าจะเป็นจุดชมทะเลหมอกที่น่าจะดีที่สุดแล้วก็ใกล้กรุงเทพมากที่สุดครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพด้านนี้ครับจะเห็นทะเลหมอก นี่ครับเดี๋ยวผมจะซูมออกไปนะฮะ จะเห็นแนวสันเขาแล้วก็ทะเลหมอก นี่ครับ สุดยอดมากครับที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเพชรบุรี